O L
แต่มันหิวมันก็กินอยู่เมื่อคืนมันกัดจนจำเบิดเลย
กินนะนิว
หัว
บุ
นึก
กินนะนิว ได้ไหม ได้เบิ่งในแขวค่ะ นะฮะ เอาแขวมานี่เบิ่งค่ะนิว
อา
ยิงดีๆ
อา
กินแน่ไปไป ไปไป
กิน หนึ่ง
เป็นตะมันอันนี้เนาะเป็นตะมันอันนี้เบิ่งค่ะ ต้องบีโตมันเบิ่งค่ะ
โอ้มันเดืองเออเลย
เขาไม่ปลามันตั๊กแตนกับมัน
เด็กน้อยกินขี้มันจักแซ่บ กินตัวกดมันผู้ใหญ่กินหัวมัน
<laughs>
ผู้
เอาว่าแบ่งให้เอื้อแหน่ตัวใดก็ได้เอื้อสิกิน เอื้อเอาก้นมันก็ได้
ผมมันยังหวาน
ใจเด้อ
หัวมันยังแสบ
ก้นมันมีไข่ กินเบิ่งค่ะ กัดเบิ่งค่ะ
โอ้ย
อืม
คำใหญ่ๆหน่อยเต้
มันกลับมันเคยกินอะไรวะ
ปีปลาเนี่ยคือสีเข้มเว้ย
กัด
ออกสีเกลือๆไหม
คำใหญ่ๆ กัดคำใหญ่ๆ
ทำยังไงวะ
เออ
อืมแหบหมู
ตั๊กแตนตัวบักใหญ่ๆไว้นี่แซ่บบ่ จังได๋ตัวจังหยำได้คือจะว่าแขวข้างในแน่แม่ง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเที่ยงๆพี่น้องตอนนี้ ก็คือขึ้นมาตั้งแต่เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่เมื่อยนะเนาะเอื้อจ้ะเนาะ เพราะว่ามันลมพี่น้องอากาศก็เย็นๆบ่เมื่อยพี่น้องมื้อนี้เกี่ยว
มุก
ลงประมาณจักโมงก็เอื้อจ้ะแปดโมงบ่
จากแต่เฮามานี่ก็มองเลยเบิ่งบ่
ประมาณแปดโมงหรือว่าแปดโมงครึ่งนี่แหละพี่น้องขึ้นก็เกือบสิบสองโมงจังได้ขึ้นเนาะ เด้พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่สิมา ผัดหมี่โคราช ผัดหมี่โคราชเนาะจากเอ้ยที่พี่แบงค์ส่งมาให้แต่มื้อก่อนหมดแล้วพี่น้อง พี่แบงค์ส่งมามีปลาแหลกตอนน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็มีมีโคราชจักว่าสิได้ยินเสียงลมบ่จักก็จ้ะ
อืมข่อยอยากไปแดกตอนนะ
เอามาปิ้งเด้อจ้อยนะคะ ข้อยสิผัดหมี่จะปิ้งปลาแหลก เด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบางมื้อก่อนเอื้อจ้อยให้โอ้ย
เนื้อปลา กินแล้วเป็นผสมพริกไข่
เด็บเล็บขออภัยในเด็บมือด้วยพี่น้อง
กินมุก
แต่บางมื้อก่อนค่ะเอื้อจ้อยผัดเด้อเนาะเอื้อจ้อยเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่
ประมาณตอนนี้
ผู้จอยผัดไปแล้วทงหนึ่ง
มีหยังก็บ่มักวะ
อันนี้เป็นอิหยังวะ ผัดหมี่โคราชพร้อมน้ำปรุงสำเร็จรูป พร้อมน้ำปรุงสำเร็จรูปเนาะพี่น้องสีก็งามนะเอื้อจ้อย
อืม
สีมันเป็นสีอิหยังวะชมพูบ่
อืมข่อยเฮ็ดมื้อนี้สีเขียว
สีชมพู แล้วก็สีเส้น
ม่วง
ตัวนี้สีม่วงพี่น้องงามขนาด
ตัวข่อยเฮ็ดไปแล้วหั้นสีเขียว
ว่าจักถุงสามถุงเนาะ
ตามข่อยสีเขียว
เดี๋ยวปีใหม่สิมาผัดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมารีวิวเลยว่ารสชาติมันสิคือกันบ่กับของลาวเนาะพี่น้องผัดหมี่ที่เราเฮ็ดเอง แต่ว่าตัวนี้มันบ่ได้เฮ็ดยากพี่น้องก็แค่ ข้างหม้อแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ใส่น้ำปรุงแล้วก็
มันมีสูตรดอก
เออ <laughs> ปีใหม่อ่านแน่นี่เนาะพี่น้องอู้หยานเสียงลมเลยจ้ะ ปีใหม่อ่านอยู่ในเอ่อซองมันเนาะพี่น้องเขาเจ้าบอกมาจังซี่ ทางนั้นลุงแกนกับน้องนิวหิวข้าวแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิบสองโมงครึ่งแหละ ขึ้นขึ้นแต่เกี่ยวข้าวก็จนสิสิบสองตอนนี้ก็สิบสองโมงครึ่งแล้ว ไปพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิมาผัดหมี่โคราชให้เอื้อจอยเออปลาแหลกก็มีปลาแหลกตอนนำเนาะพี่น้อง
ขับที่ก็บ่เขาเฮ็ดไปแล้ว
เฮ็ดเอานะเอื้อจอยขอยอยาก
มันมีต้มหน่อไม้
อ๋อมันมีหลายตอนเฮาก็ปิ้งตอนหนึง ไปพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิเอาไป ทำเมนูผัดหมี่โคราชสำเร็จรูปไป
กินนะครับ
มาพี่น้องเดี๋ยว สิมาเฮ็ดเมนูอาหารไทยพี่น้องมื้อนี้
เรียบแปลก
เอาเลยเอาเลย
คือบ่
เออนี่พี่น้องปลาแหลกปิ้งตอนหนึ่งเนาะเอ๋ยจ้ะเนาะ
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
เท้า
ปิ้งตอนหนึ่งพอได้เอาเบิ่งขออ่านขออ่านมันก่อนนี่เด้ทงมัน
สิปิ้งตอนเดียว
อยู่ไปไสเนี่ย
ปลาร้าทรงเครื่องตาอหยังวะนี่
นี่หาตอน
พาเมียมายามบ้าน โอ้
โอ้เขาใส่ข้าวขัวนำเราเอ๋ยจอยปลาแหลกไทยเนาะ ปลาร้าทรงเครื่องตาอหยังวะวาสนาแม่นบ่ค่ะอ่านบ่ผิดเนาะพี่น้อง
เอาเลยบ่
หอมข้าวคั่วอะไร
มามามา
เขาใส่ข้าวคั่วนำ เดี๋ยวสิลองปิ้งกินตอนหนึ่งเนาะพี่น้องนี้ปลาร้าพี่แบงค์ส่งมาให้เนาะพี่น้อง ตั้งแต่มือก่อนพู้นพี่น้อง
เป็นยังคือยางซ่าแต่น้ำหลังหันนักกระตายยังให้ปวกบ่
ใครเขาจะมาก็
<laughs>
อ่ะคือบ่เอาไว้ เขาทงมันหัดไปขึ้นนะ
เด้พี่น้องเฮาสิเอามาปิ้งตอนหนึ่งอู้เป็นตาแซ่บเด้
เออ
คือบ่มีกลิ่นอิหยังเนาะ
เขางามเขางาม เออ แกงน้ำไม่สมซะจอยมาจากบ้าน มามามา ไอ้โบคือโบขี่รถ
โอ้ ล่มคักล่มแน่ ล่มอันนี้
หอยบ่สุกแต่ว่าหอย
เอาออกก็ได้ เอ้ยบ่พาออกก็ได้
หอยสุกแล้วมันไหมนะ
สุกแล้วบ่
เอาออกมาเนี่ย
จะกินบ่ล่ะ
กินบ่เนียว
จะกินหอยบ่ลูก
หอย
เบิ่งค่อยอ่านมื้อก่อนเขาเติมน้ำ
มือใหม่
เติมน้ำเปล่าลงในกระทะสองร้อย มล
มื้อนั้นเขาบ่ได้อันนั้นนะ
สองร้อย มิลลิลิตร หันหลายปานใดก็จะสองร้อย มิลลิลิตร
แต่ก็เฮาบ่รู้จักปริมาณได้หรอกกะเอานี่แหละส่ำนี้เฮาสิสุก
เขาก็บ่เคยคือกันเด้เขาบ่จักว่าสองร้อย มิลลิลิตร คืออิหยัง
กาเบิ่ง
ใช้ไฟปานกลางจนน้ำเดือดแล้วก็เทอันนี้น้ำของเราลงไป กาเนาะสองร้อยมิลลิลิตรของบ่จักว่ามันหลายมันน้อยปานใด
ใส่นอน เดี๋ยวฟังเรื่องของเราเลย
เอามีแนวฟองเลย
ไม่หมอ
ปรุง
พอบ่วะสองร้อยมิลลิลิตรซ้ำนี่
มา
ซองหนึ่งเบิ่งซองสองซอง
เฮ็ดสองซองมานี่
สองโดดแล้ว
เฮ็ดเบิดซองที่สิบ่กินข้าว
<laughs>
อยากกินผัดหมี่
เสียดายว่ามีต้มหน่อไม้เนาะเอื้อจ้ะเนาะกินกับปลาแหลกเนาะ โอ้ยถ้าถ้าน้ำมันหน่อยเส้นบ่สุกเฮาก็จังอันนี้เนาะ
เติมเอาเมื่อน่ะเขายังคอยเติมเอาทีละน้อย
จังเติมเอา แม่นล่ะเอื้อจ้อย เด้พี่น้อง เด้น้ำปรุง ผัดหมี่โคราช
น้ำปรุง เริ่มล้างน้ำปรุง
เจ้าแซ่เส้นน้องมื้อน่ะเนาะเฮาบ่ได้แซ่เส้นได้
อืมเขาแซ่ เขาไปอ่านเมืองซอกเขาจับมาเฮ็ดโต
ใส่เขาน้ำ
เจ้าบ่ได้อ่านเบิ่งบ่
บ่ใส่บ่ใส่เขาบ่
มา ป่าเนี่ยในเฮ็ดปลาแดกตัวใหญ่ตัวดี
ตัวใหญ่เนาะ
อย่าพาใส่ที่หนักมันมันนี่
เป็นหยัง
เขาบอกให้ปรุงพร้อมกันถูกบ่ มื่อหนาเอาเส้นนั้นให้มันเส้นมันอ่อนก่อนจะเอาใส่
เบิ่ง ว่าเขาให้ใส่อันนี้ก่อนแล้วก็เทน้ำปรุงหมี่โคราชสำเร็จรูปใช้ไฟปานกลางจนน้ำเดือด แต่ขั้น ตอนต่อไปเพิ่มเนื้อสัตว์แต่ว่าเราบ่มีเนื้อสัตว์เด้ ขั้นตอนที่สี่ ใส่เส้นหมี่โคราชไม่ต้องแช่น้ำก่อนผัดผัดคลุกเคล้าน้ำปรุงจนเส้นนิ่ม นะ
เฮ็ดไปเลยตามความเข้าใจของเจ้า
<laughs> เขาย่านเขาย่านเขาใช้น้ำลายหุ่นเลยอะบ่หลายหรอกเนาะ
สองห่อใส่ได้หรือทำนั่นแหละ
สองร้อยมิลลิลิตรซ้ำนี่ได้มั้งเนาะ
น้ำมันนะจ๊ะน้ำมันกับแจ่ว
โอ๊ยผัดจนน้ำเบิดบ่ว่ากันจ้ะ
แต่ยังไม่อยู่วัดน้ำมันตะกุน
อืม
เอาเลยซะ
นะ
บ่เคยจักเทื่อพี่น้องครั้งแรกลองเบิ่ง สิเป็นจั่งใดสิคือเราผัดเองอยู่บ่เดะเนาะเอื้อยจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิมารีวิวเลยพี่น้อง ปลาแดกอันไหนของมักเนาะเอื้อยจ้ะ กินกับต้มหน่อไม้
ไปอีแน่สิอยากกินน้ำมัน
ลมแรงแรงพี่น้องได้ยินเสียงลมบ่จ๊ะ ต้มสองห่อเลยซะ
กินแล้ว
เขาห่อน้ำลายเปิดจากเส้นแล้ว
<laughs> เขาก็บ่เคยคือกันเขาก็บ่จักสองร้อยมิลลิลิตรเท่าไหร่
ต้องมีกระปุงกระพอง
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มันต้องมีแนวพองเนาะ
เขาโฮมลงหมด
หมอนลงอีก
มื้อนี้มันบ่ร้อนลมบ่เมื่อยได้เกี่ยวข้าวจั่งซี้นะ
เกี่ยวเขามันยังไม่ได้เมื่อยแต่ว่าหอที่สองโมงกึก กูมือสิบเอ็ดโมงสิบโมงกับบ้าของหอน
เด้หมอผดล่ะ ผดไว้เนาะ
อ่ะเอาเรื่องด้วยทำกดกัน
ขอบวงนะนะเอ๋ยจ้ะ
ยังไง
หมอผดแล้วพี่น้องเดี๋ยวใส่เส้นไปเลยสัตว์คอยงามเส้นเส้นไทยหางามเนาะเอ๋ยจ้ะเนาะ เขายอมเสียแล้วค่ะล่ะ
อืมยอมจริง
เส้นคล้ายๆกับอ่าเส้นค่ะคล้ายๆกับเส้นเพอบ้านปีใหม่นะพี่น้อง คล้ายๆกับเส้นเพอไต่แต่ว่าสีมันงามกว่า อยู่บ้านเฮาค่ะมีแต่เส้นสีขาวอย่างเดียวเนาะบ่มีเส้นสีอื่น
เขาบ่ใส่สีดิ
เขาบ่ใส่สี
เป็นอย่างเนาะ ถึงนี้ก็ดี เขาเป็นสถานที่
เอ้า สีผสมอาหารเดีย
ฮะ
สีชมพูกับสีหยังเอ่ยเจ้าจะว่าสีหยังนี่
แล้วอะไรลูก นี่ก็ได้ลูกนะ
สีหยังนี่
ที่หมวก
สีม่วง
ขายกันต้องปลูกกับหมวกกับ เอา
งามอะดิ
สบายดีป่ะลูกไหมวะ
เออตอนนี้ว่าท่านได้สบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลูก
นั่งนั่งลงติ
นางลูกที่ลูกตังเจน
โอ้ โอ้แต่ว่าสีเข้มข้นขนาดเนาะเอ่ยเจ้าเนาะ สีเข้มข้นบ่
ใจสีแดง
ยางถุงกับตา
หมอนิวกินข้าวกินยาผู้ใหญ่เด้อวะ
กินยากินข้าว
ถูกงามมากออกเพชร
<laughs> ล้างอยู่ว่าเหนือใจ
ด่างเลย
ล้างอยู่ว่าถักเขาอันนี้เนาะ ข้าวข้าวขี้เมียงบ่ เป็นล่า
ชุกแล้วบ่ค่อยนี่แม่
ทุกกระลูก
กินรสเหนียว
อืมอะไรขึ้นใหม่
เขาคือใส่ข้าวคั่วเด้เนาะ
เป็นความหอม
ข้าวคั่วโอ้มีต้มหน่อไม้เด้เนาะเอ๋ยจ้ะเนาะ ต้มหน่อไม้กับปลาแดกตอนของของแซ่บจ้ะ
เดี๋ยว
เสียงลมแห้งแห้ง แต่ว่าเสียงลมเขาโทรศัพท์อือๆแล้วก็บ่จัก
เนี่ยมันได้ยินเสียงกูเฮาว่าจะจับ
<laughs> ย้านว่าได้ยินเสียงบ่จัก
ลบหลาย
เห็นเอื้อยอยู่บ่นี่เบิ่งเบิ่งน่ะ
กินเห็นนะ
เห็นแม่บ่
เห็นนะ อยากมาอีกแม่
โอ้ยอยู่เมือง
อย่าแล้ว
นั่งนั่งก็ไม่เห็น
โอ๊ยพอดีแล้วค่ะบาย เพื่อเพื่อเส้นมันสุก
แปลของ
เอา
อุ้ย ตัดตัด
อ่ะพี่นิวอ่ะพี่นิว
เอ็นเดอร์
เอานั่งแม่
ว้าฮอต
อืมเอานั่งแม่พี่ลูก ใส่ไปลูกโอ้ชิงบ่หอนสับบ่กินอะไรยานี่ ไม่ได้กินยาชิงเย็นแล้วชิงเย็นแล้วลูก
อะไรเด้
เด้พี่น้องหน้าตาผัดหมี่ของเขาเดี๋ยวจ้อยตากล้อง
งาม
อืม
อืมสวยงามขึ้นในหูอยู่ได้ละ
อืม ยืนบังลมในเด้อเนียวลมสิเข้ากล้อง เดี๋ยวลองลองมาซีมก่อนพี่น้อง ลองมาซีม ผัดหมี่โคราชเนาะพี่น้องครั้งแรก
แม่
รสชาติสิเป็นจะได้สิแซ่บคือกันกับอ่าผัดหมี่ที่เฮาผัดเองอยู่บ่เนาะพี่น้อง อืม เดี๋ยวซิมบ่
พอแล้ว
พอบ่
อืม
ไปเดี๋ยวไปกินก่อนพี่น้องจังสิอธิบายรสชาติ
เอาไปเลย ลบมาจาก
เออหอดอยู่
เดี๋ยวออกมาขา
ซ้ำนี่สิบังลมไหลอยู่บ่เนาะก็จ้ะ
ได้แล้ว
อันนั้นมูนขาดู
โอ้ยแล้ว
โอ้คือมีความสุขแต่เด้เสือกขาดมันสิบ่เจ็บบ่ มึงอย่าสิกินได้ตีแนวแข็งๆหากินแนวมีวิตามินแหน่
เออจะมี
กินตับไก่ กินต้มกินน้ำสดดีๆนั่นติอย่าสิกินได้ในบักขาวกับหนังหั่น
จับขั้วจากจับขั้วจับขั้ว
ได้อยู่มั้งซ้ำนี่ ได้ยินเสียงลมบ่จ๊ะ เอาผักขาวเนี่ยไหม
หากินแนวแซ่บๆนั่นติวิตามิน
นั่งกินอยู่นี่เด้เนาะ สบายสบาย
เฮ็ดกูสิมันสิบาปได้เฮ็ดแนว
ปิ้งปลาแดกตัวนี้พี่น้อง
ยังเนี่ย
ปิ้งปลาแดกแซ่บแซ่บซีมเลยโซคำละ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ผ่าบาปเด้อ
มื้อนี้กินอาหารไทย
ผ่าบาป
มื้อนี้กินอาหารไทยเด้อพี่น้อง ปลาหยังวะปลาร้าทรงเครื่องกับ
แซ่บ
ผัดหมี่โคราชเนาะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งขอยสิซีมอิหยังก่อนวะ ซีมผัดหมี่โคราชสิรีวิวว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะ เห็นเอื้อจ้อยอยู่บ่เด้อเอื้อจ้อย
ให้ดู
สิยำๆมันได้เด้อจ้ะ
เบิ่งหนังแม่ยัง
เบิ่งมึงเนียวเห็นแม่จะอยู่บ่
ไปไปลูกไปไปเบิ่งแม่มึงไป โอ้ย ไปย่างไปซ้อมมึงจะเฝ้าใส่เกือบหั่นย่างไปก่อนก็ได้บ่มีน้ำดอกแถวนี้
อื
เห็นอยู่บ่
ม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นบ่
เห็นหัวนี่ทำไม
อืม
บ่เห็นหัวบ่เห็นหัวเอื้อยอยู่บ่
เห็นไหม โอ้กระดูกไก่เฮ้ย
แม่นบ่
มันก็เห็น มันจะลงกไก่
โอ้เป็นมือกล้องได้เด้อบ่จัก
เมื่อ นี่เด็ก
โอ้ได้อยู่ซ้ำนี่เดี๋ยวเจ้าก็สิกลมๆเอา <laughs> เดี๋ยวเจ้าก็สิกลมๆ
นั่งนี่นะครับที่ตกนะโอ้
ขอชิมเพชรบ้านหนึ่งก็แซ่บ
ค่อยค่อยสิกินแล้วก็รีวิวว่าเออรสชาติมันสิต่างกันกับ อิหยังวะผัดหมี่ที่เอื้อยจ้อยเลามักผัดจั่งใดเนาะ
เอาเอาขาเข้าไป เข้ามา นั่งลงเออเออ
ต่างกันจะเสร็จนะ รสชาติคล้ายคือกัน
บ่มีตกบาดแต่ลูกตกจบกัน
แต่เขาใส่พริกหน่อยหนึ่ง
เจ็บเจ็บนำกัน
เอาใส่พริกกับกันเด้อ
ไปกินหมี่นำเขาเจ้าไป
คุกให้เป็นเอ๊ะ
แซ่บ
แทะกินนะ
ความบ้านสำคัญเนาะก็จะก็จะพัดเนาะ
อืมทำกัน
แต่ว่าแต่ว่าขอยรู้สึกว่าเส้นเขาค่ะเส้นฝั่งไทยมันสินุ่มกว่า เส้นบ้านเรามันสิเป็นผงๆเนาะ
พี่ ไอพี่ทิมนะ
เอากินโลด
โอ้สิกินแล้ว
ตัวนี้ก็คือมันสิมีความหอมบักพริกเนาะก็จะเนาะ
มีเขาเสิร์ฟพริกนะ
หอมแบบบักพริกป่นพี่น้อง
ขอติดถูก
เพราะว่ามันมันแซ่บหลายตัวนี้
เด้
แบบ
ที่มึงไปอยากให้เจ้า
ปลาแดกแซ่บบ่ ตัวนี้เป็นปลาร้าทรงเครื่องพี่น้อง พี่แบงค์ฝากมาให้ตั้งแต่มื้อนั้นมื้อใดบ้างก็จะหลายมื้อได้เนาะ
แต่มึงมัน ห้องซอ
อืมค่ะ
มันคือว่าคือปลาแดกบ้านเราเนาะ
มันเป็นคือสมป้ายังวะเนาะนี่แซ่บ
แซ่บเนาะแบบคือส้มปลา
สมปลาตอนเนาะ
ส้มปลาพี่น้อง ส้มปลาตอน
มันจะห้องขอบหัว
แม่นอยู่แบบเล่นหนาซ่องเขาเขียนมาหอมกว่าๆอืม ครับ แพงบ่จักเนาะ แพงบ่จักเกิดจะแซ่บ
เราไม่ตรงมา
อืม มาเด้อพี่น้อง แซ่บอันนี้
แบบนะ
นะ
น้ำอยู่ข้างหลัง
น้ำเย็นจิ้มเลย
อ่ะข้างหลัง
น้ำเปล่าซื่อๆติ
อย่าบังที่อ่ะงั้นมาพี่ งั้นมาอีก มันบังของกินเลย อย่าไปอย่าไปวิธียูทูบเบอร์ต้องให้เห็นผ้าขาว
ฟังพระเขาลูก
เอาขาออก เออ เสียงลมบ่จ้าพี่น้องถ้าได้ยินเสียงลมก็ขออภัยเด้อ
ที่แม่ที่กินข้าวละอีเวอร์
อืม
มันเป็นจั่งใดแล้วบ่คักคะแนดีบ่
ไข่แล้วขอถามแล้วบางสาวนี่ว่าไปบ่ห้องหมอแล้วก็ว่าบ่ไป
นะเติบอยู่
หนักโตบ่
อืมแต่อันปวด
ปวดปวดนะฮะ
ไข่ไข่กับปวดเบิดนะ
อย่าไปย้านเด็ดขาดเดะ ไข้กินยาได้อย่าไปย้านนะ ตายญ้อนนะ ตุ้มผ้าห่มเอา กบน้ำเอา มันร้อน
มันปวดแล้วอ่ะ ก็ต้องกินกับเตรียมแบบยังไปแล้วเนาะ
บ๊อบบี้ก็อีแม่ไข่พี่น้องเฮ็ดของกินใบก็ไปเขาเจ้าสองคนอยู่บ้านหากบ๊อบบี้ไข่แน่เลยเนาะก็จะ ไก่สิเศร้าเลยล่ะบ๊อบ ตัวนี้มันมันปลาร้า อื
ครับ
ม
กินด้วย
ปิ้งน้อยโพดเนาะเดี๋ยวจะปิ้งตอนเดียว
เอาละ ได้ไหม
ไปกินกันมื้อ
ยอม
อืม
น้องนี่ก็กินนะ
เออคำเดียว
ตัวนี้ได้แสบผัดหมี่โคราช แซ่บส่ำกันกับบ้านเราแต่ว่ามันคนละแบบ แต่ว่าของของของเขาจ้ะมันสิมีความหอมของหอมกว่าพี่น้อง
เป็นตัว
อืมจะหอมพริกขั่วกว่า
แอบพี่น้อง
ถึงใจทางนี้นะนะ
แต่บ้านสมุทรปราการนะ
อืม รสชาติคล้ายๆกันเนาะ
ตั้งเกษตรนั่งหรอ เก็บไม่หอม
ต่างแต่เส้นความความนุ่มของเส้น เส้นบ้านเราเผลอบ้านเราก็แซ่บคือกัน มันหั้นอยากเป็นผงๆเนาะเผลอลาวใต้ ลุกละไมทำหน่อยตัวนี้ แซ่บเนาะ ข้อยว่าข้อยหิวข้าวบ่เอื้อจ้ะมันคือแซ่บเบิดทุกอย่าง
เขาสวย
มันคือหิวแต่ว่า แต่กูจะฆ่าสัตว์ตั้งแต่อยู่ไหนนะ กินเขาได้เดียวมือเสา
จะบ่ขึ้นก่อน <laughs> เขาว่าสิบอกให้เจ้าขึ้นก่อนนะคะข่อยมาข่อยมาสวยก็เอื้อจ้ะเนาะ
มันบ่แดดมันนี่เออมัน
มันลบ
มันบ่ฮ้อนขอยเด้อ ก็สิ ลงไปเกี่ยวเฮิง
อืม สงสัยหิวข้าวแซ่บเบิด อันนี้
เออเออเออ เออ เออที่มองไม่เห็นด้วย
อืม
จะขายก็ไม่ได้
เขาอยู่เดียวบ่แบบว่า
นะเก็บมันเบิดก่อน
อันนี้ตัวนั้นตุ่มไปอยู่นะ
ยัง
หลายอยู่นะบัวมาดูบ่ได้
เดี๋ยวอย่าสิบังอ่ะ
เอา บังผ้าขาว
มาพี่ครับมาพี่มา
ยับออก
ต้องนอนต้องนอน
ครับ มาพี่ครับมาพี่มา
มาทางไหนต้องนอน
มาเยี่ยมลูกเห็นไหมมาเรียนน้ำลูกเห็นก่อนมา เดี๋ยวเราจะไปจี้หอยอีกมาไปไปไปจี้หอยไป
เอา
เอาพี่มากินน้ำลูก
เดี๋ยว
พี่ขยันนอนมานอนนี่ทักพี่ ครับ
ปลาแดกนี่แหละแซ่บสมเนาะ แซ่บเบิด
ใส่เบิดทุกอย่าง
อาหารในนี่แซ่บเบิด เบิ่งซิมปิ้งปลาบ้านเฮากะ ปลาแห้ง
มาแห่งก็จะสีเข้มๆพอดีเลยตอนนี้ เราวงน้ำมัน
อืม ฉันกำลังกินลูก
คือนี่พันว่าอินดีออกลูกแล้วค่ะ
อะไรเหรอ จักหมาเห่ายังมันขึ้นอย่างเงี้ยเหรอเนาะ
ยำเฮา
จะเห่ายังลูก
ยำเฮากล้วย กล้วยอันเซาซีมาปลูกอยู่อันแปนางบานมันติง
ก็จะแจกยังเห่า ฉันจะคล้องมาเนี่ยเนาะ
จะให้เนี่ยอะไรวะลุงวาน
ในเครื่อง
พ่อเครื่องบ่
เดี๋ยวซีให้เนี่ยซีให้
จ้างเขาเกี่ยวแต่ว่า
อืมมันนี่จ้างเขามีคนนะเราจะได้มาแต่เด็ก
ฮะ
แล้วเกี่ยวเอ้ย
เอาไปส่งขนาดเนาะ
อืม
แซ่บพี่น้องผัดหมี่ยกโปะเลย
หนูปวดมาทุกอย่างค่ะ
ยกโปะไว้ทุกอย่าง
แซ่บ
ปลาเอ้ยปลาร้าทรงเครื่องก็แซ่บผัดหมี่โคราชก็แซ่บเนาะพี่น้อง แล้วก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อมื้อนี้ได้อาหารไทย เพราะว่าพี่แบงค์ส่งมาให้ตั้งแต่มื้อก่อนพู้นพี่น้อง
กินแล้วจะนั่งมา
อืมกินแล้วก็ป้าไปถ่ายคลิปนำเนาะเอื้อยจ้ะเนาะ
แต่ปลาแดงเขาก็สิได้กิน
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย